คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น ร่วมกับอำเภอเมืองขอนแก่น พัฒนาการอำเภอเมืองขอนแก่น ผู้นำชุมชน ทำพิธีมอบบ้านครัวเรือนยากจน ตามโครงการกองบุญแห่งการให้และทอดผ้าป่าต้นบุญ วันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับหนึ่ง บ้านหนองฮี หมู่ที่ สี่ ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น ร่วมกับอำเภอเมืองขอนแก่น พัฒนาการอำเภอเมืองขอนแก่น ผู้นำชุมชน ทำพิธีมอบบ้านครัวเรือนยากจน ตามโครงการกองบุญแห่งการให้ และทอดผ้าป่าต้นบุญ โดยมีพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น นายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่น ประธานโครงการกองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่น และประธานกรรมการคจพ.อำเภอเมืองขอนแก่น จ่าสิบเอกนพดลคนตรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน องค์กรภาคีเครือข่าย ชาวบ้านบ้านหนองฮี หมู่ที่สี่ ร่วมต้อนรับและร่วมพิธีครั้งนี้ สำหรับการมอบบ้านครัวเรือนยากจน ตามโครงการกองบุญแห่งการให้ และทอดผ้าป่าต้นบุญครั้งนี้ คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น ร่วมกับอำเภอเมืองขอนแก่น และพัฒนาการอำเภอเมืองขอนแก่น ได้รับการพิจารณาคัดเลือก ครอบครัว นายประวัติขามพิทักษ์ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี พิการตาบอดสองข้าง ภรรยาชื่อนางเสงี่ยมขามพิทักษ์ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ เนื่องจากเป็นผู้ชราและพิการ บ้านที่อยู่อาศัยสภาพชำรุดทรุดโทรม หลังคาผุพัง คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น และอำเภอเมืองขอนแก่น พัฒนาการอำเภอเมืองขอนแก่น จึงได้ซ่อมแซมบ้านให้มีสภาพที่ดีขึ้น และได้ทำพิธีมอบบ้านในครั้งนี้ ในการนี้ พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วย คณะสงฆ์อำเภอเมืองขอนแก่น นายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่น จ่าสิบเอกนพดลคนตรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง มอบถุงยังชีพกองบุญแห่งการให้ แก่ครัวเรือนยากไร้ในพื้นที่บ้านหนองฮีด้วย
ผู้ที่ให้วันนี้ เป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดโดยเฉพาะคณะสงฆ์ ในอำเภอเมืองทุกวัดทุกตำบล ในทุกวัดทุกตำบลทุกหมู่บ้านได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราสร้างวัดสร้างบ้าน สร้างบ้านให้คนจนมาแล้ว รวมทั้งหลังนี้เป็นยี่สิบเอ็ดหลัง ยี่สิบเอ็ดหลัง เราได้ทำไปเสร็จแล้วประมาณสิบหกหลังแล้ว สิบหกหลังเราเสร็จแล้วมอบแล้ว และเหลืออีกห้าหลังที่เราจะต้องมอบต่อไปนี้ เมื่อนี้ดีใจ เห็นพ่อกับแม่สองคนสดชื่นแจ่มใส ดีใจนำ เมื่อนี้เขาได้ทำบุญยิ่งใหญ่เด้อท่านนายกท่านนายอำเภอ เมื่อนี้เขาให้บ้านให้เลื่อน ให้บ้านให้เลื่อนแก่คนจนให้บ้านให้เลื่อนแก่ผู้มีโอกาส เพิ่นบอกว่าอานิสงส์ สิได้อีหยัง ผู้ที่ให้ที่อยู่อาศัย หนึ่ง จะเป็นผู้ที่ไม่อัตคัดทุกอย่าง ไม่ว่าจะไปเดินทางที่ไหนไปที่อะไรจะไม่ตกต่ำจะไม่ลำบากจะมีคนคอยต้อนรับเทวดาจะผุดขึ้นมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลแก่พวกเราหาที่อยู่ที่กินให้เราปกป้องคุ้มครองภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นแก่เรา ผู้ที่ให้บ้านให้เรือนจึงเป็นผู้ให้ได้ทุกอย่างทั้งสมบัติเงินทองแล้วไม่ว่าจะหลับหรือตื่นเราก็จะได้บุญนั้นตลอดกาลเวลาฉะนั้นขอให้ท่านบันเทิงในบุญบุญกุศลที่ทำด้วยจิตศรัทธาวันนี้ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนได้ร่วมกันทำบุญ
จริงๆโครงการ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ นะครับโครงการใหญ่ที่สุดก็คือ โครงการกองบุญแห่งการให้อำเภอเมือง ก็คือโครงการที่คณะสงฆ์นำโดย หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอกับ คณะสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองทุกรูปนี่แหละ นะครับได้มีเมตตา พี่น้อง ที่ตกทุกข์ได้ยากในอำเภอเมือง นะครับก็เลย ชวนภาคราชการที่มีผมเป็น ผู้แทนนะครับ ได้ทำบันทึกข้อตกลงในการขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ โครงการนี้เนี่ยน่าจะเป็นโครงการตัวอย่างอยู่สิ่งเหล่านี้อาจจะ ได้รับการตอบสนอง นะครับในระดับนโยบายข้างบนที่จะเป็นตัวอย่าง นะครับเป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรองบประมาณของทางราชการนะครับถ้าให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับที่จะทำหน้าที่ปลดเปลื้องความทุกข์บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพหนึ่งที่เป็นภาพแห่งความอบอุ่นเป็นภาพที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับ ซึ่งโครงการนี้ ถือว่าเป็นโครงการที่ เป็นความเมตตาของพระคุณเจ้านะครับเจ้าคณะอำเภอท่านได้มีคำปรารภในที่ประชุมต่างๆนะครับแล้วก็นำมาสู่การปฏิบัติซึ่งเราได้เห็น ครับภาพพี่น้องเห็นภาษากายที่แสดงออกของคุณตาคุณยายเนี่ยผมสังเกตมาหลายมือแล้วเพราะว่าผมสิมาจอบทั้งเช้าทั้งแลงจอบนี่แหละครับ สีหน้าท่าทางเขาเรียกว่าภาษากายบ่งบอกถึงความสุขนะครับตากับยายมีความสุข ห้องก็ต้องมีความสุขด้วยกันนะครับเพราะว่าห้องก็มีส่วนร่วมให้เพิ่นมีความสุข
การบูรณาการขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของมหาเถรสมาคมในบทบาทการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนผ่านโครงการกองบุญแห่งการให้อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและวิธีการคัดเลือกครอบครัวที่เหมาะสมเพื่อเข้าร่วมโครงการ เบื้องต้นจะพิจารณาจากครัวเรือนที่อยู่ในเป้าหมายและสภาพปัญหาสำหรับขับเคลื่อนในการขจัดความยากจนนโยบายจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอยู่ในระบบไทย คิว เอ็ม ระบบ ที พี แมป จากนั้นได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการประชุมระดับตำบลเสนอและคัดเลือกนำเสนอต่อคณะกรรมการอำเภอและดำเนินการพิจารณาคัดเลือกครอบครัวที่เหมาะสม